สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังแล้วเก็ทช่องที่จะพาทุกคนไปค้นหาความหมายลึกๆของชีวิต วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากค่ะ คิดไม่หยุด ใจไม่สงบ ปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้า จริงไหม
สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน หัวข้อนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะหลายคนคงเคยสงสัยว่าทำไมยิ่งปฏิบัติธรรม ยิ่งรู้สึกว่าจิตใจไม่สงบ บางทียิ่งนั่งสมาธิแล้วยิ่งคิดเยอะเข้าไปใหญ่
ใช่เลยค่ะ คำถามนี้มีคนถามกันเยอะมาก บางคนบอกว่าเขานั่งสมาธิมาหลายเดือนแล้ว แต่ยิ่งนั่งยิ่งเห็นความวุ่นวายในใจชัดเจนขึ้น แล้วก็เริ่มท้อใจว่าเราปฏิบัติผิดวิธีหรือเปล่า
นี่แหละครับ ความเข้าใจผิดที่สำคัญมาก คนส่วนใหญ่คิดว่าการปฏิบัติธรรมหมายถึงการทำให้จิตใจสงบ เหมือนน้ำใส ไม่มีความคิดอะไรเลย แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นครับ
อืม แล้วความจริงเป็นอย่างไรคะ
ความจริงคือ การปฏิบัติธรรมไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อหยุดความคิด แต่เป็นการพัฒนาสติเพื่อให้เห็นความจริงของจิตใจ เมื่อเราเริ่มมีสติมากขึ้น เราจะเห็นความวุ่นวายที่อยู่ในใจชัดเจนขึ้น นี่ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นความสำเร็จครับ
เป็นความสำเร็จยังไงคะ ฟังดูแปลกๆนะ
ลองคิดดูครับ ก่อนที่เราจะปฏิบัติ เราไม่ได้รู้ตัวว่าจิตเราวุ่นวายขนาดนี้ เราคิดว่าปกติดี แต่พอเราเริ่มมีสติ เราถึงได้เห็นว่า โอ้ จิตใจเราพุ่งผ่านขนาดนี้เองเหรอ การรู้ตัวนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของปัญญา
อ๋อ เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เราอยู่ในห้องมืด พอเปิดไฟขึ้นมาถึงได้เห็นว่าห้องรกแค่ไหน แต่การที่เห็นรกไม่ได้หมายความว่าการเปิดไฟผิด แต่หมายความว่าตอนนี้เราเห็นความจริงแล้ว
เป๊ะมากครับ นี่แหละคือหัวใจสำคัญ หลายคนคิดว่าสมาธิคือการทำให้ไม่คิดอะไรเลย แต่ในพุทธศาสนาแท้จริง สมาธิคือมีสติ รู้ตัวอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่การหลับไป หรือเป็นสันโดษ
แล้วเวลาที่เรานั่งสมาธิแล้วคิดเรื่องงาน คิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องความกังวลต่างๆ นั่นหมายความว่าเราปฏิบัติผิดหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดเลยครับ นั่นคือสภาพธรรมชาติของจิต จิตมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แค่ตอนนี้เราเห็นชัดขึ้น สิ่งที่สำคัญคือ เมื่อเราสังเกตเห็นว่าจิตไปคิดเรื่องงาน เราไม่ต้องโกรธตัวเอง แต่ให้รู้ตัวแล้วค่อยๆนำใจกลับมา
การรู้ตัวนี้สำคัญยังไงคะ
การรู้ตัวคือพื้นฐานของปัญญาครับ เมื่อเรารู้ตัวว่าจิตกำลังคิดอะไร เรากำลังสร้างระยะห่างระหว่างตัวที่รู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในจิต ระยะห่างนี้แหละที่ทำให้เราไม่ถูกฟุ้งซ่านไปกับความคิดต่างๆ
อ๋อ เหมือนกับว่าเราเป็นผู้สังเกตการณ์มองดูความคิดผ่านไปมา แทนที่จะเป็นตัวความคิดเอง
ถูกต้องมากครับ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสติปัฏฐาน การตั้งสติในสี่มูลฐาน คือกาย เวทนา จิต และธรรมารมณ์ เราเฝ้าดูสิ่งเหล่านี้ด้วยสติ ไม่ใช่พยายามควบคุมหรือหยุดมัน
แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังก้าวหน้าในการปฏิบัติ
คำถามดีมากครับ สัญญาณของความก้าวหน้าไม่ใช่การที่จิตสงบเหมือนหิน แต่เป็นการที่เรามีสติมากขึ้น รู้ตัวเร็วขึ้นเมื่อจิตพลัดไป และสำคัญที่สุดคือเราเริ่มเข้าใจธรรมชาติของจิตมากขึ้น
ธรรมชาติของจิตหมายความว่าอย่างไรคะ
จิตมีธรรมชาติสามอย่างครับ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน เมื่อเราปฏิบัติต่อไป เราจะเห็นว่าความคิด ความรู้สึก มันมาแล้วก็ไป ไม่อยู่กับที่ และเราไม่สามารถควบคุมมันได้ตลอดเวลา
นี่หมายความว่าเราไม่ต้องพยายามควบคุมจิตเลยคะ
ไม่ต้องครับ การพยายามควบคุมจิตเป็นเหมือนการจับลิง ยิ่งจับยิ่งดิ้น แต่ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ แล้วเฝ้าดูด้วยสติ จิตจะค่อยๆ สงบลงเอง เหมือนน้ำขุ่นที่เราหยุดกวน มันจะใสขึ้นเองครับ
ฟังดูสมเหตุสมผลดีนะคะ แต่บางคนอาจจะคิดว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเราแค่นั่งนั่งไม่ทำอะไรก็ได้หรือเปล่า
นั่นคือข้อเข้าใจผิดอีกอันครับ การไม่ทำอะไร นั้นแท้จริงแล้วเป็นการทำอย่างหนึ่งที่ยากมาก เราต้องใช้สติอย่างต่อเนื่องในการสังเกต การรู้ตัว การปล่อยวาง ทั้งหมดนี้ต้องใช้พลังงานและความตั้งใจมาก
อืม แล้วถ้าเราปฏิบัติไปแล้ว บางวันจิตสงบ บางวันจิตฟุ้งซ่าน นั่นเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าคะ
ปกติมากครับ นี่คือธรรมชาติอนิจจัง ไม่เที่ยง วันนี้สงบ พรุ่งนี้อาจจะฟุ้งซ่าน ถัดไปอาจจะสงบอีก สิ่งสำคัญคือเราไม่ยึดติดกับสภาวะใดสภาวะหนึ่ง แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับทุกสภาวะด้วยสติ
การไม่ยึดติดนี้ทำได้ยังไงคะ บางทีพอจิตสงบเราก็อยากให้มันสงบแบบนี้ตลอดไป
นี่แหละครับ ความยึดติด แม้แต่ความยึดติดในสิ่งดีก็เป็นความทุกข์เหมือนกัน เทคนิคหนึ่งคือ เมื่อเราเห็นว่าจิตสงบ ให้เราสังเกตดูว่า โอ้ ตอนนี้จิตสงบ แล้วสังเกตต่อไปว่า ความสงบนี้มันจะเปลี่ยนไปอย่างไร
เหมือนกับเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สังเกตการทดลองใช่ไหมคะ
เป๊ะเลยครับ เราเป็นนักวิทยาศาสตร์แห่งจิต เฝ้าสังเกตธรรมชาติของจิตด้วยความอยากรู้อยากคิด ไม่ใช่ด้วยความอยากให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ ความอยากรู้อยากคิดนี้จะนำไปสู่ปัญญา
แล้วเมื่อไหร่เราจะรู้ว่าเราเริ่มมีปัญญาแล้วคะ
ปัญญาจะเกิดขึ้นเมื่อเราเห็นความจริงของชีวิตอย่างชัดเจน เช่น เห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เห็นว่าการยึดติดเป็นเหตุของทุกข์ เห็นว่าไม่มีตัวตนที่แท้จริง ปัญญาเหล่านี้ไม่ใช่ความรู้ทางหัว แต่เป็นความเข้าใจลึกๆ ที่เกิดจากการปฏิบัติ
ฟังแล้วรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ แต่ก็ไม่ซับซ้อนเกินไป หลักการง่ายๆ คือ สังเกต รู้ตัว ปล่อยวาง ทำซ้ำไปเรื่อยๆ อย่าคาดหวังผล แต่ให้ใส่ใจกับกระบวนการ
สำหรับผู้ฟังที่กำลังท้อใจเพราะรู้สึกว่าปฏิบัติแล้วจิตไม่สงบ มีคำแนะนำอะไรบ้างคะ
อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการรู้ตัวว่าจิตไม่สงบ คือความก้าวหน้าแล้ว ก่อนหน้านี้เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ตอนนี้เรารู้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่สงบนั้นด้วยสติ โดยไม่ต่อสู้ ไม่หนี
การไม่ต่อสู้ไม่หนีนี่สำคัญมากเลยนะคะ
ใช่ครับ หลายคนเมื่อเห็นจิตฟุ้งซ่าน ก็จะพยายามผลักดัน หรือบางคนก็หนีไปคิดเรื่องอื่น แต่วิธีที่ถูกคือยอมรับ สังเกต และเรียนรู้จากมัน ทุกอารมณ์ ทุกความคิด ล้วนเป็นครูที่จะสอนเราเกี่ยวกับธรรมชาติของจิต
วิธีการปฏิบัติในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างคะ ที่จะช่วยให้เราพัฒนาสติ
มีหลายวิธีครับ เช่นการรับประทานอาหารด้วยสติ สังเกตรสชาติ กลิ่น เสียงเคี้ยว การเดินด้วยสติ รู้สึกถึงการสัมผัสเท้ากับพื้น การหายใจด้วยสติ สังเกตลมหายใจเข้าออก ทั้งหมดนี้เป็นการฝึกสติในชีวิตประจำวัน
การฝึกแบบนี้จะช่วยให้เราไม่ต้องรอแค่เวลานั่งสมาธิใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ชีวิตทั้งชีวิตเป็นสนามฝึกสติ การนั่งสมาธิเป็นแค่การฝึกอย่างเข้มข้น แต่การปฏิบัติที่แท้จริง คือมีสติในทุกกิจกรรม ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน
แล้วถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราบ้างคะ
เราจะเริ่มเห็นว่าปัญหาหลายอย่างที่เราคิดว่าใหญ่โต จริง ๆ แล้วมันเกิดจากความยึดติดของเรา เราจะมีความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก มีความสงบที่เกิดจากการเข้าใจธรรมชาติของชีวิต ไม่ใช่การหลบหนีปัญหา
ฟังแล้วรู้สึกอยากเริ่มปฏิบัติจริงจังขึ้นเลยค่ะ
นั่นดีมากครับ แต่จำไว้ว่า ใจเย็นๆ อย่าเร่งรีบ การปฏิบัติธรรมเป็นการเดินทางยาว ไม่ใช่การแข่งขัน ทุกย่างก้าวมีคุณค่า แม้แต่ย่างก้าวที่เราคิดว่าถอยหลัง
ก่อนที่จะจบอยากให้สรุปให้ผู้ฟังฟังอีกทีค่ะ ว่าการที่คิดไม่หยุดใจไม่สงบ หมายความว่าเราปฏิบัติไม่ก้าวหน้าจริงหรือไม่
ไม่จริงเลยครับ การรู้ตัวว่าจิตไม่สงบ คือความก้าวหน้าอย่างแท้จริง เป้าหมายของการปฏิบัติไม่ใช่การหยุดความคิด แต่เป็นการพัฒนาสติและปัญญาเพื่อเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของจิต การที่เราเห็นความฟุ้งซ่านในใจชัดเจนขึ้น แสดงว่าแสงสว่างแห่งสติกำลังส่องให้เห็นความจริง
ขอบคุณมากค่ะสำหรับการสนทนาที่ลึกซึ้งในวันนี้ หวังว่าผู้ฟังจะได้รับประโยชน์และมีมุมมองใหม่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม
ขอบคุณครับ และอยากฝากคำถามสำหรับผู้ฟังทุกท่านคือ ในการปฏิบัติของท่าน สิ่งที่ท่านคิดว่าเป็นปัญหา จริง ๆ แล้วอาจเป็นครูที่ดีที่สุดก็ได้นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ
คำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องฟังแล้วเก็ทเพื่อรับฟังเนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปฏิบัติ